มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะคุณ ดาวพระอังคารโอ้เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานแล้วได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยก็คือมหาจักรดาวแห่งความขยันอีกแล้วตอนนี้ขยันมากเลยนะโอ้โหขยันแบบนี้พิมพ์ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวเลยมรณะเนี่ยหนีไม่พ้นค่ะไม่มีเวลาอยู่บ้านแน่นอนเพราะอะไรเพราะดาวพระอังคารดวงนี้นะพิมพ์ต้องบอกเลยว่าจังหวะเนี่ยพันธุเป็นดาวเสาร์เนี่ยนะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเป็นห่วงบ้านรักบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่และฉันจะต้องมีการเดินทางสำหรับเดือนมรณะแบบนี้หรือตัวคุณเองจะต้องทำอะไรที่มากกว่าเดิมเดือนที่แล้วว่าหนักแล้วนะเดือนนี้เหนื่อยกว่าเดิมจังหวะจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นต่างๆแล้วยังจะต้องไปช่วยเหลือใครในการแก้ปัญหาอีกมันจะมีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องพระอังคารดวงนี้อีกขาหนึ่งเขาเป็นดาววินาศวินาศเข้ากรรมะอย่างที่บอกไงว่ากรรมะไม่ได้แปลว่าเรื่องงานอย่างเดียวกรรมะเนี่ยแปลว่าเรื่องกิจกรรมการทำอะไรที่จะต้องไปเอื้อหรือไปทำอะไรที่ร่วมกับคนอื่นหรือในเรือนวินาศเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องไปช่วยคนอื่นแก้ปัญหาเราจะต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่นเราจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้เขาหรือเราอาจจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่เกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องคนมีคนมาขอความช่วยเหลือเราอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เลยเพราะฉะนั้นแบ่งรับแบ่งสู้ดีๆใครมาขอความช่วยเหลือเราควรช่วยเขาแต่ช่วยใน limit ของเราพอดีนะอย่าช่วยเกินไปจนเราต้องลำบากใจเพราะในเวลานี้พฤหัสที่เล็งลัคนาเนี่ยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าแสงส่องถึงหน้าบ้านแล้วถ้าเราไปช่วยเหลือเขาจนเราลำบากใจและไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นมันจะเสียโอกาสที่ดีไปนะ